สวัสดีนะจ๊ะเออ Tutaphafan จ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ คลิปนี้เอ้ยพาเอ็กเด้อจ้า อยู่ทางเฮือนเอ้ยตอนนี้มันเป็นตอนดึกแล้วค่ะ มา คลิปนี้เอ้ย Tutaphafan นะพามานั่งจิบไวน์แดงจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ มาค่ะ จิบอันดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็ดื่มช้าๆเด้อจ้ะเด้อ อย่าไปดื่มเร็ว ดื่มช้าๆค่ะ ช้าๆค่อยจิบไปค่ะ บ่ต้องคิดว่าโอ้ต้องเอามันแก้วเดียวอัน ภายในอันหนึ่งวินาทีบ่ <laughs> บ่เป็นเด้อค่ะแบบนั้น เอาช้าๆนั่งเฮิงๆค่ะเพราะเราบ่ได้ออกไปข้างนอกแล้วก็อยู่นำเฮือนเนาะค่ะเนาะมาค่ะ อันนี้มันเป็นตอนแลงอยู่นำเฮือนเอ้ยทางทางเฮือนเอ้ยนี่มันเป็นตอนแลงแล้วจ้ะตอนนี้ เอ้ยก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็แฟนเอ้ยก็อยู่ข้างล่างเพิ่นก็เบิ่งโทรทัศน์ค่ะ เอ้ยก็เลยขึ้นมาข้างบน เพราะว่าข้างล่างมันอัดคลิปบ่ได้ ถ้า มันสิมีเสียงเข้าเสียค่ะ มาค่ะ อันนี้ค่ะคลิปนี้เอ้ย Tutaphafan มานั่งจิบไวน์แดงค่ะ อยู่ห้องอ่านหนังสือค่ะ ห้องอัน ออฟฟิศแฟนเอ้ยอันนี้เพิ่นนั่งอันเพิ่นทำงานอยู่นี้ อันนี้เพิ่นบ่อยู่เอ้ยก็เลยมาใช้อันเพิ่นอยู่ข้างล่างเอ้ยก็ขึ้นมาข้างบนเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ส่วนมากก็มานั่งอ่านหนังสือค่ะเพราะมันเป็นเงียบๆห้องนี้มันบ่ค่อยมีอัน วุ่นวายเสียค่ะเอาค่ะ มาค่ะบัดนี้ก็มามาจิบไวน์แดงกับเอ้ย Tutaphafan เด้อจ้า มาค่ะ นั่นค่ะค่อยๆจิบไป ตอนแลงๆเดี๋ยวทางเฮือนเอ้ยนี่ก็เงียบเลยค่ะเพราะว่าอัน เพิ่นกระถังเพราะว่าการเจ็บป่วยเนาะค่ะเนาะอัน โรคภัยมันยังบ่หายไปซินี่นะเพิ่นก็ต้อง คนก็ออกไปข้างนอกน้อยช่วงนี้ ร้านอาหารก็ปิดค่ะทางเฮือนเอ้ยนี่บ่ได้มีเปิดปิดเพิ่นเออปิดซะก่อน คนก็เลยบ่ค่อยพลุกพล่าน ก็ก็จนกว่าสถานการณ์มันน่ะดีขึ้นเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ มันก็เป็นกันทั่วโลกแม่นบ่มันก็บ่แม่นแต่อันอันประเทศเดียวประเทศหนึ่งเป็นทั่วทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ นำโลกนี้มีกับประเทศก็เอ้ยว่ามันสิเป็นหมดละมั้งนี่ เพราะว่ามันเป็นอัน มันเป็นไปทั่วโลกว่าหั่นดอกไปมันก็น่าเจ้าน่ะว่าเสนอเนาะค่ะเนาะก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ ดูแลตัวเองเสื้ออันหน้ากากเนาะค่ะเนาะทางเงินเอ้ยนี่ก็ เวลาออกไปซื้อของไปนั่นไปนี่ก็ต้องใส่หน้ากากเลยค่ะ เว้นแต่เวลาอยู่เฮือนนี่ก็ บ่เป็นเตอเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าออกข้างนอกไปในที่ชุมชนหลายๆคนหลายๆอัน ก็ต้องใส่หน้ากากค่ะเดี๋ยวนี้เพราะว่า เพิ่นถ้าเพิ่นย่างนำกันก็บ่เกินสามคนเพิ่นบอกกัน เราก็ต้องทำตามกฎพันแน่ค่ะเนาะมันก็ต้องอัน มื้อนี้เพิ่นก็แถลงการอยู่ว่าพันในเอสสิเลยค่ะเพราะว่าถ้า ถ้าว่าคนนั้นเพิ่มจำนวนขึ้นเพิ่นก็ต้องอัน ต้องได้ปิดสถานการณ์อย่างอื่นนะคะแต่ว่าคนก็ยังบ่ได้ถึงว่าเยอะจัดเพราะว่าก็ติดเชื้ออยู่แต่ว่ายังบ่ถึงว่าอัน อันที่ว่าเป็นอันตรงระดับว่าอันตรงปิดไปเลยสิคะก็เลย ก็มันก็บ่มีเพื่อรู้จักเนาะค่ะเรื่องพวกนี้มันเป็นตามสถานการณ์เลยว่าเนาะ มันเป็น เป็นเชื้อเนาะค่ะเนาะไปตามอากาศไปตามเตือเนาะ ก็บ่ติหรอก เราก็ต้องมีแต่ดูแลตัวเองค่ะถ้าไปจ่ายกับข้อกับเขาไปที่ ชุมชนคนเยอะๆก็ ใส่หน้ากากซะเนาะก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ของผู้อื่นนำแม่นบ่ อันนี้เอ้ยก็เอ๊ะเอ้ยให้คิดอยากอันมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องค่ะเอ้ยก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วมื้อนี้เอ้ยกินข้าวกับเติมเมนูเอ้ยตุ๊กตามื้อนี้ ก็คือ ปลาแซลมอนค่ะอัน ทอดปลาแซลมอนผู้ละชิ้นกับแฟนเอ้ยอ่ะแล้วก็ ทอดปลาแซลมอนหุงข้าวสวยแล้วก็ผักต้มค่ะเอ้ยก็ได้แซ่บกินกันเรียบร้อยหมดล่ะ แล้วก็เลยอัน เก็บของใส่เครื่องล้างจงล้างจานแล้วก็ พอดีแฟนเอ้ยพันเลยเบิ่งข้าว เอ้ยก็เลยขึ้นมาพี่ค่ะก็เลยเอาไวน์กันมาพูดละแก้ว แฟนเอ้ยก็อยู่ข้างล่างเอ้ยก็อยู่ข้างบนก็เลย นั่งค่อยๆจิบไปจักหน่อยเอ้ยก็เลยว่ามาคุยกับพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพอสวัสดีกันแม่นบ่ สวัสดีกันได้คุยกันเนาะค่ะเนาะต่างกัน เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะเนาะเอ้ยตุ๊กตาก็เป็นกิจวัตรประจำวัน ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะตอนเช้าตอน กลางวันตอนแลงค่ะก็แล้วแต่ความสะดวกว่าเฮานะคิด คิดว่าเฮานะอัดอันคลิป ตะเลอสิก็คำแล้วเทื่อคิดบ่ออกก็เอ็ดบ่ได้เด้อค่ะเอ้ยก็พูดเว้าตรงๆเด้อ คำคิดบ่ออกก็จ้าน่ะเว้าแต่ก็ บ่ได้เอ็ดค่ะ โอ้นึกว่าอัน นึกว่าแฟนขึ้นคันไดมา แล้วเทื่อคิดกันแล้วเทื่ออยากอัดมันเอาไปอัดแต่เลยคุยแต่เลยเนาะว่านะเทื่อเพราะว่าเราคุยไปเยอะเอ้ยมันคุยไปหลายแล้วเนาะคุยไปเยอะ เรื่องเสือเรื่องหันเสือเรื่องนี้มันบอกค่ะแล้วเทื่อก็ มีเรื่องคุยอยู่แต่คิดว่าโอ้ถ้าคุยไปนี่คนมันน่ะฟังเฮาอยู่บ่แม่นบ่ จะได้เพราะว่าโอ้ยเราเว้าหลายแท้แม่นบ่แม่นก็เลยเอ้ยก็แฮ่งคิดของเอ้ยดอกค่ะ อันนี้ก็ คลิปนี้ก็คลิปแบบมันสบายๆค่ะสไตล์เอ้ย Tutaphafan ก็คือนั่งจิบไวน์แดงเนอะนั่งจิบไวน์แดงแล้วก็คุยกันก่อนนอนเนาะค่ะเนาะก่อนเข้านอน ก็ได้คุยกันแบบนั้นแบบนี้ก็ได้เห็นหน้ากันก็ยัง โชคดีด้วยเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ <laughs> เอ้ยก็มีแต่บอกว่าอันเอ้ยก็ดีใจค่ะที่ได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาแล้วก็ ทำพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอ้ยก็ขอบคุณหลายหลายค่ะ ต่างได้คุยกันเนาะค่ะคุยกันคลายเครียดแม่นบ่ แบบสบายสบายก็มันก็ม่วนไปอีกแบบนึงเด้อค่ะสำหรับเอยเด้อค่ะเด้อ สำหรับพ่อแม่พี่น้องก็โอ้ยเบิ่งเอยตุ๊กตามึงดูแล้วนะเอ็ดตะเลอแดงมันเด้อมื้อนี้เรานะพาเอ็ดตะเลอน้อสินี่ก็ มันก็ม่วนไปคือกันเอยว่าแม่นบ่ เอ้า ก็อย่าเว้าหลายๆเนาะค่ะเนาะแค่ผ่านั่งจิบไวน์แดงก็ เว้ามันสมควรแล้วก็ไปแม่นบ่ถ้าไปเว้าเยอะไปก็บ่ดีแม่นแน่ เว้าเยอะไปคนก็ รำคาญแม่นบ่ เอ้ยตุ๊กตาก็สิบอกว่า เออพ่อแม่พี่น้องกันมีความสุขเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแซ่บแล้วก็ นอนหลับฝันดีแม่นบ่ กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีมีความสุขค่ะ ตื่นเช้ามาก็มีพลังนำกันนั่นต่อสู้ดำรงชีวิตต่อไปเนาะค่ะเนาะ ก็คืออันม่วนๆค่ะนำชีวิตก็ได้คือมีแต่ความ สุขกายสบายใจแม่นบ่ เอาคำเสเอ่ยสิบอกว่าอัน เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีเด้อจ้า